อโรคยาปรมาราภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คำกล่าวนี้เนี่ยใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเลยจริงๆนะคะปอเชื่อว่าในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครอยากเจ็บอยากป่วยกันหรอกค่ะ แต่ว่าการที่จะหลีกหนีจากโรคต่างๆนั้นก็ทำได้ยากนะคะ ยิ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยมีโรคใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีอยู่โรคนึงนะคะ ที่เป็นโรคฮอตฮิตมากในหมู่หนุ่มสาวชาวออฟฟิศค่ะ นั่นก็คือโรคกรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ วันนี้ช่วง Good Tips ของเราก็เลยมีเรื่องกรดไหลย้อนที่เป็นภัยใกล้ตัวมาฝากชาว Good Day ทุกคนค่ะ โรคที่กำลังฮอตฮิตของหนุ่มสาววัยทำงาน ดารานักแสดง โดยเฉพาะสาวออฟฟิศที่ชอบกินจุบกินจิบ กินอาหารไม่เป็นเวลาและเร่งรีบ รวมถึงผู้ชอบอาหารรสจัด ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ มีโอกาสเสี่ยงสูง หากมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ เรอเปรี้ยว ปวดแสบร้อนบริเวณหน้าอกและลิ้นปี่ แล้วลามขึ้นมาที่หน้าอกหรือคอ และในบางรายอาจมีอาการแสดงออกนอกหลอดอาหารได้ เช่น อาการทางปอดหรืออาการทางคอและกล่องเสียง เสียงแหบเรื้อรัง มีไอเรื้อรัง มีกลิ่นปาก หรือในบางรายอาจมีอาการทางระบบหายใจ เช่น หอบหืด หรืออาการเจ็บหน้าอกได้ ดังนั้นหากมีอาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังถูกโรคกรดไหลย้อนคุกคาม ควรพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยและทำการรักษาต่อไป เพราะหากละเลยไม่ยอมรักษานานๆไปอาจทำให้เรื้อรังกลายเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้เช่นกัน เนื่องจากโรคกรดไหลย้อนจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อร่วมด้วย คล้ายๆกับอาการของโรคกระเพาะอาหาร จึงทำให้คนส่วนใหญ่มักจะเหมารวมว่าตนเองอาจจะเป็นโรคกระเพาะอาหาร และไปซื้อยาเคลือบแผลในกระเพาะอาหารมารับประทานเอง ทำให้การรักษาไม่ตรงจุด โดยเฉพาะคนไทยเรามักจะชอบซื้อยามารับประทานเอง แล้วคิดว่าการไปพบแพทย์เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วควรปรึกษาแพทย์ก็จะดีกว่านะคะ สาเหตุของโรคเกิดจากการไหลย้อนของกรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ขึ้นไปในหลอดอาหารส่วนบนอย่างผิดปกติ ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุอาทิ หลอดอาหารส่วนปลายมีการคลายตัวอย่างผิดปกติ หรือความดันของหูรูดของหลอดอาหารส่วนปลายลดลงต่ำกว่าในคนปกติ หรือเกิดจากความผิดปกติของการบีบตัวของกระเพาะอาหารหรือหลอดอาหาร สำหรับการรักษาโรคกรดไหลย้อน รักษาให้หายได้โดยการรับประทานยากลุ่มยาลดกรด แต่ถ้าเป็นมากและเรื้อรัง ควรได้รับการตรวจรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้องและรับยาที่ตรงกับโรค ดังนั้นหากมีอาการดังที่กล่าวมา ควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยอาการ ขณะเดียวกันการเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิต โดยการรับประทานอาหารให้อิ่มพอดี เลิกสูบบุหรี่ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดโรคกรดไหลย้อนได้ค่ะ รู้อย่างนี้แล้วสาวๆที่ชอบกินจุบจิบทั้งหลายก็ต้องระวังทั้งเรื่องกรดไหลย้อนแล้วก็ความอ้วนด้วยนะคะ และสำหรับด้านหนุ่มๆที่ชอบสังสรรค์ชอบดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่ก็ต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยกรดไหลย้อนอาจจะย้อนมาทำร้ายคุณได้ค่ะสำหรับวันนี้รายการ Good Day ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันพุธ เวลาเดิม 9:10 ถึง 9:35 หรือใครมีเคล็ดลับดีๆ อยากจะมานำเสนอ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในแฟนเพจ Facebook ของรายการนะคะสำหรับวันนี้ปอคงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ